สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ประจำวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 กันนะครับ ก็ มาอัปเดตนะในส่วนของตลาด SET Index กันก่อนนะ SET Index เองเนี่ย3วันทำการล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มเห็นนะครับเป็นภาพของการย่อตัวลงมานะครับ หลังจากไม่สามารถขึ้นไป ปิดเหนือนะครับ แนวต้านสำคัญนะตรงเส้น EMA 50 วันที่ระดับ 1,330 จุดได้นะครับ วันนี้ก็ปรับลงมาต่อเนื่องนะครับ ก็ ปิดลบมาเล็กน้อยนะฮะปิดลงมาที่ 1,319.79 จุดนะวันนี้ก็ลบไป 1.52 จุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.12% ซึ่งโดยภาพรวมของเซตเนี่ย เราก็เริ่มเห็นเป็นภาพที่ดู ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคานะครับหลังจากขึ้นมา rebound เนี่ยขึ้นมายาวๆ ตรงนี้มีเป็น bullish divergence นะครับแล้วก็ rebound ขึ้นมายาวๆ ติดเส้น EMA 50 นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะเข้าสู่ภาพของการพักแล้วนะ โดยเรามองแนวรับของเซตใน รอบนี้เนี่ยนะครับถามว่ามองแถวไหน แนวรับแรกนะก็มองอยู่แถวโซน 1,310 จุดนะครับ หาก ยังลงมาอีกนะครับ ก็มองอยู่แถวโซน 1,291 นะครับขณะที่แนวต้านเองเนี่ยมอง 1,330 จุดนะครับ หากผ่านไปได้ก็มีแนวต้านถัดไปแถว 1,342 จุดนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Set Index ขณะที่ถ้ามาดูในส่วนของ S50 TFEX นะ S50 TFEX เนี่ยอาจจะมาดูภาพสัก 30 นาที เป็นภาพที่เร็วขึ้นมานิดนึง คือวันนี้เนี่ยเซตกับ S50 เนี่ยค่อนข้างที่สวนทางกันเล็กน้อยนะครับเห็นว่าเซตเองเนี่ยวันนี้ปรับตัวลงมานะครับ แต่ S50 TFEX เองเนี่ยกลับเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็บวกไป 3.8 จุดคิดเปอร์เซ็นต์ก็บวกไป 0.47%ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ย S50 TFEX เองก็ยังเป็นภาพที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็นภาพ uptrend นะ ราคาสามารถยืนเหนือนะครับในส่วนของเส้น EMA 50 วันได้นะครับไม่ว่าจะมีจังหวะที่แบบหลุด EMA 10 10 20 วันนะครับมาบ้างแล้ว แต่ก็คิดว่าก็คงเป็นภาพในระยะสั้น เพราะที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นว่ามีการพักลงมาแถวตรงเส้น EMA 50 นะครับ หรือแถวโซน-1 -2 SD ของ Regression Trend นะครับ แล้วก็สามารถขึ้นต่อได้เนาะดังนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ย S50 TFEX เองนะครับ เราก็ยังค่อนข้างให้น้ำหนักว่ามีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะโดยมีแนวรับสำคัญนะครับอยู่แถวๆโซนเนี่ยครับ 1,000ไม่ใช่ 1,000 818 จุดนะครับกับโซน 816 จุด หากรับแถวโซนนั้นนะครับแล้ว ปรับตัวขึ้นไปนะครับแล้วไป take profit เนี่ยถามว่าเราต้องไป take profit แถวไหนนะเรามองแนวต้านอยู่ 2 จุดนะครับจุดแรกก็คือแถวโซน 822 นะครับกับ 824 นะครับก็เป็นภาพของการเก็งกำไรสั้นๆไปเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ย S50 TFEX เองก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆอ่ะนะครับคือในระหว่างวันนะครับปรับตัวขึ้นลงไม่เยอะดังนั้นการ trading ในวันเนี่ยค่อนข้างที่ทำได้ยากเนาะสำหรับในส่วนของ S50 TFEX แต่ถ้ามาดูในภาพที่มันแบบอาจจะใหญ่มานิดนึงนะครับคือเมื่อกี้เราดูภาพ 30 นาทีนะครับแต่พอมาดูภาพสัก 4 ชั่วโมงเนี่ยเราก็เริ่มเห็นสิ่งที่อาจจะน่ากังวลนิดนึงตรงที่ว่าราคาล่าสุดเองเนี่ยมันดันไปติดแถวโซนลบแถวโซนบวก2 SD ของ Regression Trend ซึ่งแถวโซนเนี้ยจริงๆแล้วมันคือแนวต้านนะครับของรอบของการ rebound นะ แล้วถ้าหากไม่สามารถผ่านแถวโซนเนี้ยขึ้นไปได้ แล้วยังหลุดนะครับ หลุดจุดสำคัญนะผมมองแถวโซน 815 ถ้า S50 TFEX เนี่ยหลุดแถวโซน 815 จุดเนี่ย ค่อนข้างที่จะเสียทรง นะครับอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังกันนะครับ ก็โดยรวมนะครับผมยังค่อนข้างให้น้ำหนักจริงๆแล้วเนี่ยให้น้ำหนักเซตนะว่า ทั้งเซต S50 เนี่ยแหละ ว่าแบบมีโอกาสที่ปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับส่วนหนึ่งก็มองจากเรื่องของ flow ที่กลับเข้ามานะครับจาก foreign flow นะครับค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าดูจากภาพ S50 TFEX ในภาพสั้นๆเองเนี่ยก็ยังเป็น uptrend อยู่นะครับดังนั้นก็ มองว่า bias ฝั่ง long ค่อนข้างได้เปรียบ ถัดไปเป็นทองคำ GO นะ GO U24 ล่าสุดเองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับปิดไปที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 2,512 เหรียญนะครับก็ทำ all time high ไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวทองคำนะครับในค่ำคืนนี้ ซึ่งถามว่าต้องเอาไงดี คือพอมันเป็นภาพ all time high เนี่ย ก็ชัดเจนเนี่ยเราก็ควรจะต้อง bias ฝั่ง long ไว้ก่อนนะครับแต่พอ bias ฝั่ง long เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าได้ทุกราคานะครับอย่างผมเนี่ยเวลาแบบ long นะผมไม่ค่อยชอบที่จะ long นะครับในราคาที่มันห่างกับเส้น EMA 20 วัน การที่ long ไปในราคาที่มันห่างกับเส้น EMA 20 วันเนี่ยหมายความว่าเรา L ช้าไป นะครับเรา L ช้าไป ดังนั้นตอนนี้ที่อยู่ 2,513 เหรียญเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับตัวเส้น EMA 20 เนี่ยแถวโซน 2,494 เนี่ย มันห่างกันเกือบๆ20 เหรียญเนี่ย ผมคิดว่า L ช้าไปนะครับถ้าจะ L จริงๆในรอบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอจังหวะย่อก่อนนะครับย่อลงมาแถวไหนนะครับเรามองว่าย่อลงมาแถวเส้น EMA 20 วันนี้แหละนะครับเพราะว่าถ้าดูจากรอบที่ผ่านๆมานะครับแถวโซนเนี่ย20 50 เนี่ยเป็นโซนที่แบบรับอยู่ แล้วช่วงหลังมาเนี่ยไม่หลุด EMA 20 เลยนะครับดังนั้นหาจังหวะย่อนะครับเราเปิด long position นะครับตัวทองคำ มองแนวรับนะครับแถวโซน4 195 เหรียญนะครับแนวต้านนะแถว high เดิม 2,513 เหรียญนะครับหากผ่านไปได้ก็ไปเจอนู่นเลยนะครับแถวโซนบวก2 SD นะครับ 2,522 เหรียญซับ GO นะครับก็คิดว่าเป็นภาพ up trend นะอย่างต่อเนื่องราคาคงสามารถปรับตัวขึ้นได้อย่าง โดดเด่นเลยนะครับในปีนี้สำหรับตัวทองคำเนาะก็เป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งนะครับที่ให้ผลตอบแทนที่ดีมากนะครับในปีนี้ ต่อไปเป็น AWC นะครับมาดูหุ้นที่ทางลูกเพจถามเข้ามาบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ AWC ก่อนนะครับ AWC วันนี้เป็นไงนะเห็นว่าวันนี้ก็ค่อนข้างทรงตัวนะปิดไปที่3บาท90 สตางค์หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยปรับตัวลงมาโดยตลอดนะครับเราเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาให้เห็นนะครับตั้งแต่3บาท36เนี่ยนะฮะตอนนี้ขึ้นมา3บาท90ขึ้นมาเยอะนะสำหรับ AWC นะครับก็เห็นว่า ขึ้นมา ร่วม 15% แล้ว นะครับถ้าราคาจะติดแถวตรงเส้น EMA 200 วันเนี่ย ผมจะไม่แปลกใจ เพราะว่ารอบก่อนๆก็ติด นะอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ เนี่ยรอบก่อนๆเนี่ยมักจะติดนะครับคือราคาเมื่อราคามันมาใกล้แถวเส้น EMA 200 อ่ะ AWC มี character ชอบติดนะครับเนี่ย RSI แถว overbought เนี่ย ตอนนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมมองแถวโซน4บาทเป็น data สำคัญของ AWC ในรอบนี้ หากยังไม่สามารถผ่านโซน4บาทไปได้นะครับก็ยังคิดว่าเป็นแค่ rebound นะครับเท่านั้นนะเพราะว่าจริงๆภาพใหญ่เนี่ยของ AWC ยังเป็นภาพของการ sideway down นะครับ น่ากังวลอยู่ไม่มีของนะครับแนะนำไปเป็น C จุดนี้ไม่ใช่จุดเข้า ถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยรอเบรกครับรอยืนเหนือ4บาทให้ได้นะครับแล้วค่อยไปซื้ออีกทีหนึ่งนะครับก็ยังไม่สายนะ ถัดไปเป็นในส่วนของ BDMS สำหรับ BDMS เองเนี่ยเราเห็นว่าราคาก็เป็นภาพของการ ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ก็ลบไปอีก94สตางค์นะครับเป็น sideway down เนี่ยนะครับก็สัญญาณดูไม่ค่อยดีนะราคาก็ลงมาแถวโซนล่าง แล้วนะครับ ก็ เส้น EMA นะครับในส่วนของ20วัน50วันตัด200วันลงมาราคาก็ต่ำกว่าเส้น200วันตอนนั้นมันชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เทรนด์ของ BDMS มันเป็น downtrend นะครับแต่อาจจะไม่ได้ downtrend จ๋าออกไปทางแบบ sideway down ซึ่งตอนนี้มันอยู่แถวๆโซนสัก-2 SD -1 นะครับ-1ถึง-2 SD ของ Regression Trend ตอนนั้นภาพระยะสั้นของ BDMS จริงๆแล้วก็คงแบบอาจจะพอคาดหวังได้ว่ามันคงไม่ได้ลงแรงมากอาจจะมีจังหวะที่แบบเด้งขึ้นมานิดนึงแต่ก็คงลงต่อนะครับดังนั้นโดยภาพรวมของ BDMS เองเนี่ยเป็น sideway down นะครับไม่มีของก็ wait and see ไปมีของอยู่แล้วนะครับรู้ไว้นะครับว่าแถวๆโซนสัก25บาทเป็นโซน cut loss ของคุณนะครับ ถัดไปเป็น CRC สำหรับ CRC เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะมองว่า ที่ผ่านมา เป็นภาพของการแกว่งตัวลงนะครับ ราคานะครับ EMA 20 EMA 50 เนี่ยเทรดต่ำกว่าเส้น EMA 200 มาทั้งหมดเลย ดังนั้นชัดเจนนะครับว่า CRC เนี่ยเป็น downtrend ถามว่า CRC เนี่ยมันจะน่าสนใจเมื่อไหร่นะครับ อันนี้จุดแรกก่อนนะครับ ผมคิดว่า CRC เนี่ยมันจะน่าสนใจนะครับ เมื่อนะราคาสามารถกลับขึ้นมายืนนะครับ แล้วก็ทะลุนะในส่วนของ 2 SD ของ Regression Trend ไปได้นะหรือแถวโซนสัก 33 บาท ถ้า CRC นะครับสามารถเบรก 33 บาทขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ไปยืนได้ มีลุ้นนะครับว่าจะไปแถวโซน 35 บาทเลยนะ หากผ่านได้นะครับ เราเห็นแนวต้านถัดไปอยู่แถวๆระดับ 37 บาท 25 สตางค์ แล้วรู้ไว้นะว่าแถวแถวโซนสัก 31 บาท 25 สตางค์นะครับ อันนี้เป็นโซน cut loss ของคุณนะครับ ถัดไปครับเป็น Finansia FSX นะครับ ก็จะเห็นว่า ราคาปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากแถวแถวระดับ 2 บาท 10 สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา แถวระดับ 3 บาท 12 สตางค์นะเคยขึ้นมานะครับถึง 3 บาท 12 สตางค์หรือบวกไปเกือบเกือบ 50%นะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันดูเป็นลักษณะที่น่าสนใจดีนะ เพราะว่า ลงมาจากโซนที่มันดูแบบ overbought จ๋าๆเนี่ยนะครับ เป็นการพักลงมา พักลงมาแล้วก็มายืนแถวตรง 1 SD ของ Regression Trend แล้วก็ยังไม่หลุดนะเรียกว่ายังไม่หลุดตัวของ EMA 20 วัน ดูแล้วเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับตัวของ Finansia ในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถยืนในโซนบวกได้ด้วย ดังนั้นสำหรับ Finansia เองเนี่ยเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะไปต่อได้ แนวรับนะครับมองอยู่แถวโซนสัก2บาท 80 สตางค์นะครับ แนวต้านนะครับก็แถวโซน2บาท94 กับ high เดิมครับ3บาท 12 สตางค์ InTouch เนี่ยเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีประเด็นเฉพาะนะครับที่ จะควบ รวมกับ Gulf นะครับก็เป็นบริษัทใหม่ขึ้นมานะครับสำหรับ InTouch กับกวง Gulf ก็เป็นปัจจัยนะเรียกว่าเป็นปัจจัยเรียกว่าบวกอันหนึ่งนะแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยคือจะมีปันผลพิเศษออกมานะครับก็ปันผลพิเศษในรอบนี้เนี่ยประมาณสัก4บาท50 สตางค์อันนี้เป็นที่มาที่ทำให้ราคาของ InTouch เองก็ปรับตัวขึ้นมานะครับวันนี้ก็บวกไป 2.75 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับจังหวะแรกของ จังหวะแรกที่เทรดในวันนี้นะครับสำหรับ InTouch เองเป็นภาพของการปรับตัวลงมาก่อนนะ ในระหว่างวันเนี่ยช่วงเช้านะครับเขาปรับตัวลงมาแถวโซนเส้น EMA 20 นะครับ34อะไรเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัว ไปถึง70ไม่ใช่34 74นะครับ74นะครับแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวไปถึง 79 บาทเลยนะครับขึ้นมาเร็วและแรงมากนะครับในช่วงบ่ายสำหรับตัว InTouch ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมองว่าช่วงเช้าที่ขายออกมาคงเป็นคนที่แบบ ขายไปซื้อ Advance แทนหรือเปล่านะครับพอไปควบกับ Gulf เอง Gulf ไม่ได้มี character ของการจ่ายปันผลที่สูงแล้วสม่ำเสมอเนาะเพราะว่าเขาต้องไปสร้าง growth story ต่อนะครับแต่ InTouch เองเนี่ยเป็นหุ้น dividend stock คนที่ถือ InTouch เนี่ยเป็นคนที่แบบอยากได้ปันผล ดังนั้นพอรู้ว่าเฮ้ยจะไปควบกับ Gulf เนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือปันผลที่เคยได้เยอะๆในอดีตเนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว ดังนั้นผมคิดว่ามันจะต้องมีแบบ investor บางส่วนนะครับที่ ต้องขายออกมาก่อนในช่วงแรก เพื่อไปเล่นตัวอื่นแทน อาจจะเป็นไปเล่น dividend stock ที่เป็นตัวอื่น หรืออย่าง Advance ไปเลยนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่มัน รับรู้ไปนะครับในช่วงแรก ก่อนที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงบ่ายนะครับจนปิดไปที่ 79 บาท แต่ถามว่า 79 บาทตรงนี้มันดูแบบแพงไปหรือยังนะครับ ส่วนตัวนะยังมองว่าจริงๆแล้วถ้าดูในเชิงของการขึ้น XD เดี๋ยวมันจะมีขึ้นจ่ายปันผลพิเศษนะครับอีก4บาท50ตอนนี้มันจ่ายมาตอนนี้มันขึ้นมาแค่2บาท75เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันยังพอมี room ขึ้นไปได้อีก บวกกับจริงๆแล้วเนี่ย Advance ที่ขึ้นมาวันนี้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ ทำให้ InTouch ควรจะต้องแบบขึ้น แรงมากกว่านี้นะ <laughs> ขึ้นมากกว่านี้นะครับผมคิดว่าแถวๆโซน80 บาทน่าจะเห็นได้ อันนั้นเป็นวิวนะครับเป็นวิวในเชิงของ ดูพื้นฐานประกอบด้วยนะครับ แต่ถ้าดูในเชิงของเทคนิคเนี่ยจะเห็นว่าแนวรับของกราฟ แนวรับของ InTouch เนี่ยนะครับอยู่แถวๆโซนสัก 77 บาท 75 สตางค์ โดยมีแนวต้านถัดไปเนี่ยแถวๆโซน 80 บาทกับ 82 บาทนะครับ ก็โดยภาพรวมคิดว่าสดใสนะเข้าได้แถวนี้นะครับแม้ว่าราคาอาจจะสูงไปบ้าง upside ก็พอมีนะ แต่คงแบบหวังว่าขึ้นไป 90 นี่ก็ดูเหนื่อยหน่อยนะครับคิดว่าคงแบบ 80 82 หวังได้นะครับสำหรับตัว InTouch IVL นะสำหรับ IVL เนี่ยก็ยังเป็นภาพของการปรับตัวอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ต้นปีมา year to date ลบไป 30%แล้วนะครับ ปัจจุบันราคาก็อยู่ที่ 18 บาท 90 สตางค์วันนี้ก็ลบไปอีก 1.56%ซึ่งนะครับราคา EMA 20 EMA 50 เนี่ยต่ำกว่า EMA 200 หมดเลย มันสะท้อนว่าตอนนี้ IVL เป็น downtrend นะครับ พอเป็น downtrend เนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะต้องซื้อหรือถือหุ้นตัวนี้ต่อไป ถ้าเป็นผมนะ สิ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ คือถ้าคนมีของเนี่ยรู้ไว้เลย หลุด 18 บาท 70 สตางค์ cut loss ครับ เพราะมันเป็น new low นะครับ ถ้าหลุด 18 บาท 70 cut แค่นี้เลยนะครับ ไม่มีของ wait and see ไปนะครับ เป็น downtrend ไม่ควรเข้าไปเล่น จะไปเล่นแบบหวัง rebound อย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยอะนะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันดูแบบเหนื่อยนะครับ เราควรเล่น trend follow มากกว่า คือโดยส่วนตัวชอบเล่น trend follow นะ ไม่ค่อยชอบแบบเล่นสวนเทรนเท่าไหร่KCE เนี่ย วันนี้เริ่มดูไม่สวยแล้ว นะครับ วันนี้เริ่มดูไม่สวย ปิดไปที่ 46 บาท 50 สตางค์ ก็ ติดแถวแถวโซนสัก 2 SD ของ Regression Trend มาหลายวันแล้วนะครับจนท้ายที่สุดเนี่ยวันนี้เหมือนทำท่าว่าจะปรับตัวลงมานะครับอีกสัก 0.53% นะครับวันนี้ก็ปรับตัวลงมาอีก 0.53% ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับตัวของ KCE แต่จุดที่จะเป็นจุด confirm ของการ พักของเขาในรอบนี้ผมมองอยู่แถวๆโซนสัก 45 บาท 50 สตางค์นะครับ KCE ก็ยังพอมีความหวังอยู่บ้างนะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าให้ใน ช่วงที่เหลือนะครับของสัปดาห์นี้เนี่ย ไม่ลงมาปิดต่ำกว่า 45 บาท 50 นะครับถ้าไม่ต่ำกว่านี้นะครับแกว่งในกรอบนี้ก็ยังดีนะครับเราค่อยไปลุ้นกันต่ออีกหน้าว่าจะเบรกนะครับต้าน 47 บาท 75 ขึ้นไปได้ไหมนะครับแต่ถ้าหากหลุด 45 บาท 50 ลงมาเนี่ยบอกเลยนะมีของอยู่จบนะ <laughs> มีของอยู่ต้องคัดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นภาพของการพักลงมานะครับหาแนวรับเนี่ยดูจากรอบก่อนๆนะมันพักมาทีบางทีลงมาถึงแบบลบ2 SD เลยมันพักมาทีเนี่ยครับแถวๆลบ2 SD ดังนั้นเนี่ยถ้ามันพักอย่างนั้นจริงเนี่ยโอ้โหมันคงแบบลงมาแถวโซน40 ต้นๆนะครับ ดังนั้นต้องคัดก่อนนะครับ ถัดไปเป็นวันสำหรับตัวของวันเนี่ยนะจะเห็นว่าวันนี้ก็ปรับลงมาอีกเล็กน้อยนะครับปิดไปที่3บาท22สตางค์ลบไป 0.62% ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นภาพของการแกว่งในกรอบประมาณสัก3บาท10สตางค์ถึง3บาท40สตางค์สำหรับตรงวันราคาค่อนข้างที่จะไม่ไปไหนนะครับเป็นภาพของการแกว่งในกรอบนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ดังนั้นถามว่าโดยรวมนะครับเอาไงดีนะก็ไม่ได้มี อะไรที่ดูโดดเด่นนะครับราคาอยู่กลางกรอบ Risk Reward ก็ประมาณ1ต่อ1นะครับไม่ได้มีอะไรที่ น่าสนใจนะครับสำหรับตรงวันเนาะดังนั้นถ้าหากยังไม่มีของนะครับถามว่าควรซื้อไหมก็คงไม่นะครับแต่ถ้ามีของอยู่แล้วถามว่ามันแย่เลยไหมก็คงไม่เหมือนกันนะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่อาจจะต้องรู้ไว้นะครับว่าถ้าราคาหลุดสัก3บาท8สตางค์เนี่ย cut loss นะครับสำหรับตรงวัน แนวต้านนะครับมองแถวโซนเนี่ยครับ3บาท40กับ3บาท52สตางค์ จุฬารัตน์โรงพยาบาลจุฬารัตน์นี่ก็ลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับราคาลงมาเทรดต่ำกว่าทั้งเส้น EMA 20 50 นะครับแล้วก็200นะครับโอ้ราคา EMA 20 50 แล้วก็ ลงมาเทรดต่ำกว่าเส้น EMA 200 หมดเลยนะครับสะท้อนนะครับว่าจุฬารัตน์เองเนี่ยเป็นภาพของการ downtrend นะครับแต่ถ้าดูจากรูปนี้อาจจะเห็น การตัด RSI สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ oversold ได้นะครับมันอาจจะสะท้อนนะครับว่าในระยะสั้นเองเนี่ยก็พอมีความหวังนะครับว่าสำหรับจุฬารัตน์เองเนี่ยเอ้ยมันน่าจะ rebound บ้างนะครับหลังจากที่ผ่านมาลงมาเยอะมาก Rebound ที่จะถามว่าพอหวังได้ขนาดไหนกันเชียวนะครับเราก็มองแถวแนวต้านนะครับ2บาท56สตางค์กับ2บาท70สตางค์ก่อนนะครับแต่ในเบื้องต้นนะครับก็ยังคิดว่าเป็นเพียงแค่ rebound นะครับเพราะว่าภาพหลักเนี่ยก็ยังคงเป็น downtrend อยู่นะครับตราบใดที่ราคายังไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือ2บาท94สตางค์ได้เนี่ยผมยังให้จุฬาเป็น downtrend นะพอเป็น downtrend ก็ไม่ควรซื้อนะครับแต่อาจจะเล่นเก็งกำไรสั้นๆได้บ้างนะครับสำหรับจุฬารัตน์ สุดท้ายจะเป็น CENTEL ซับ CENTEL เนี่ยก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับในช่วง หลังมานี้นะครับหลังจากเคยลงไปทำจุดต่ำสุดที่37บาท50สตางค์อันนี้นะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมาจนวันนี้ครับก็ปิดไปที่42บาท25สตางค์ณปัจจุบันนะครับก็เรียกว่าเป็นระดับที่ลุ้น ปิด ให้ได้ปิดให้เหนือนะครับตัวของเส้น EMA 200 วันนะครับถ้าสามารถปิดเหนือเส้น EMA 200 วันได้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่ดีของเขา มันจะเป็นภาพของการกลับตัวนะครับแล้วก็กลับเทรนด์นะครับสำหรับตัว CENTEL แต่ตอนนี้มันยังเป็นภาพของการ rebound อยู่นะครับแล้วก็ดูแล้วมี เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าตัวของเส้น EMA 20 กับ 200 มันดูค่อนข้างห่างกัน ซึ่งพอมันห่างแบบเนี้ยบวกกับตอนนี้ RSI มาแถว overbought แล้วอ่ะ โอกาสที่มันจะเบรกขึ้นไปได้เนี่ย รอบเดียวแรงๆอ่ะมันดูยากนะครับเป็นโอกาสแบบค่อนข้างน้อยอ่ะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ผมก็คิดว่าแบบ มองนะว่า CENTEL คงไม่ได้แบบรอบเดียวผ่าน ขึ้นไปอาจจะติดก่อนนะครับอาจจะ sideway ลงมาหน่อยนะครับค่อยไปลุ้นเบรกรอบหนึ่งนะครับ CENTEL น่าจะเป็นภาพแบบนั้นมากกว่า ดังนั้นพอเป็นภาพแบบนั้นเนี่ยไม่มีของนะครับก็อย่าพึ่งนะครับรอให้ราคาอาจจะไป test ก่อนรอบนึงนะครับย่อลงมานะครับแล้วค่อยไปเก็บใหม่นะครับ CENTEL ก็จะเป็นภาพประมาณนั้นมากกว่าสำหรับคนที่แบบยังไม่มีของ ส่วนคนที่มีของอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะรู้ไว้นะครับว่า40 บาท ประมาณสักโซน50สตางค์นะครับเป็นโซน cut loss ของคุณนะสำหรับ CENTEL โอเควันนี้ก็น่าจะมาอัปเดตในส่วนของภาพตลาดหุ้นนะครับแล้วก็หุ้นการบ้านที่แฟนเพจ Stock Direction ถามกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Stock Direction ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ